โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมตั้งโนนทอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Among Us นะครับ ก็เอ้ยอะไรวะ รู้สึกว่ามันจะมีหลายโหมดนะครับ ก็ เดี๋ยวลองเล่นโหมดนี้ เล่นด้วยเล่นด้วย ฉันเอาไอ้กูเป็นสีเขียวได้ไงเฮ้ยกูไม่อยากเป็นสีเขียวไอ้สัส อ๋อ ขอเป็นเถอะ เป็นคนดีตลอด ผมรับเบื่ออุ๊ยแมปแมปที่โคตรจะไม่ชิน ภารกิจมันน้อยแปลกๆว่ะ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก อ๋อธีมฮาโลวีนว่ะ มาได้ก็ใส่เลยเนาะเอ้ยแล้วห้องนั้นไปไงวะ อ๋อนี่ไงนี่ไง เอาหลุดเอาไอ้สัส โคตรเหี้ยเลย อ๋อตั้งโซเดียมแล้วเปลี่ยนสีน้ำตาล สีน้ำตาล พี่โตพี่โตถูกใจสิ่งนี้นี่ พี่โตยังไงล่ะ โอ้กูไม่น่าเลือกด่านนี้เลยเล่นไม่รู้เรื่องสักที ด่านมันนั่นยากว่ะ เอ้ยปรับประมาณนี้ สองหนึ่งไปกันเลยขอเป็นฆาตกรเนี่ยเถิน ขอเป็นคนดีผมเบื่อ โอ้ เป็นคนดีอีกแล้ว แต่ห้องนี้มันเข้าไปไงสรุป ต้องอ้อมเข้าไปทางนู้นเอ้ย เอา <laughs> สีม่วงหายตัว เอาเลยจ้า ทำอะไรเอ่ย ทำไงวะเข้าไปไงเนี่ยอ๋อ โอเค เอ้า เอ้า เอ้ากูเดินไม่ได้อะไรวะ เอ้า อ๋อมันน่าจะเข้าไปในห้องโหวต กูหลุดเลย ขอเปลี่ยนเป็นด่านนี้แล้วกัน อุ๊ยอุ๊ยเข้าผิด เข้าผิดอีกแล้วจ้าไปแล้ว สวัสดีครับ ผมเอ้ยสีฟ้าอ่อน สีส้ม อ่าใกล้เคียงกับพี่โตที่สุด เราจะได้เป็นหรือไม่ อืม คนชั่วมันก็ชั่วอยู่วันยังค่ำล่ะนะ เอ๊ะเราจะฆ่าใครก่อนดี มีใครฆ่า ตอนนี้มีใครมาปะ ล้างเชื้อโรคครับผม อย่าเพิ่งฆ่านะเพื่อน กูขอฆ่าด้วย เรียบร้อยหนึ่ง ผมไม่รู้เรื่องนะครับ ผมเพิ่งไปจี้หอยมา ลาลา <laughs> อย่างสบายใจเลยอ่ะ อยู่ดีก็แบบว่า เออคอหลุด เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าให้มันไปอย่าให้มันไป ไปด้วยเอ้ย อ้าวเวเล อืม อืมสุอ่านไม่ออกประเด็นมันไม่ไม่มีสีภาษาไทยวะ S S U S ใครวะ S U S เขียว <laughs> ก็มันอาจจะโหวตคนที่ไม่ได้พิมพ์ก็ก็กูพิมพ์ กูพิมพ์ไม่เก่งไงกูพิมพ์ไม่เก่งกูไม่พิมพ์เลย เฮ้ยมาดูครับว่าเขาจะโหวตโหวต เอ้าไอ้สัส <laughs> เอาโหวตกูได้ไงวะ อ๋อที่มันเขียนตัว O orange แปลว่าส้มอ๋อ เออเยี่ยมกูกดไลค์ให้เลยมึงทายถูกไอ้สัส เจ้านายเนี่ย ถ้าจะดูผลงานของนายว่านายจะทำยังไงต่อรู้ไหม กูจะเป็นผีวิญญาณตามติดมึงอยู่ในไอ้สัส อู้เมื่อกี้ cooldown ไม่ทันแม่งทะลุเดินทะลุแบบฟับไปอย่างเงี้ยไม่งั้นกูกด คิว แล้ว ไอ้นี่จะได้ปิดปากไปเลย เออเพื่อนมึงไม่ต้องเดินลอกๆแรกๆหรอก กูกดเอ้ย อะไรมันทำยากวะ เรียบร้อย <laughs> เว้ยกดฐานเฉยมันยากยังไงวะ ต้องรอ cooldown ใช่ไหมเนี่ย ทำไม่ได้ อืมคนดีเหลือเกินนายเนี่ย <laughs> ไอ้ไข่สีม่วงโดนกูฆ่าไปไหนแล้ววะ กดออกเกมมาแล้วมั้ง <laughs> เห็นจันวิญญาณ กล้องนี้มีอาถรรพ์ พอพอพอไอ้สัส งั้นกูจัดด้วยไอ้นี่เลย <laughs> ช่วยเพื่อนจัดๆอ่ะกูบอกแค่นั้นแหละเสาสัญญาณเขาว่าทำยากไม่ใช่วะ ยากไอ้เหี้ยเลยไม่เห็นจะทำยากตรงนี้เลย เพื่อนเพื่อนส้มเราไปไหนเอ้ยฮะ อ๋อยืนซ้อน คิวเลยเพื่อนคิวเลย ไม่ไม่คิวอะไอ้ โอ้มันโล่งไปไม่โล่งมันไม่มีใครเลยนะเนี่ย มันก็ไม่เห็นจะมีใครเลยมันนั่นทำไม เอ้า เรียบร้อย มาดูครับเอ้ย เมื่อกี้เห็นไหม มีคนวิ่งมีคนวิ่ง yellow เหลืองอ้าว yellow อ้าว ก็บินสิครับเอารออะไรล่ะ <laughs> yellow เหลืองเรียบร้อย ไม่เหลือหรอกครับ เนียนเนียน yellow คุณมีอะไรจะแก้ตัวหรือเปล่า yellow <laughs> กูสาได้เป็นไอ้เหี้ยแพ้ แก้ตัวยังไงก็แก้ไม่ขึ้นหรอกเพราะแม่งมาด้วยกันชัวร์เลยนะ yellow หมดอ่าเรียบร้อยแน่นอนครับ Blue S U S เรียบร้อยสีเหลืองบินใช่ไหม เฮ้ยไม่มีใครบินเหรอสวยสีเหลืองยังมีโอกาสฆ่าอีกหนึ่งตัว <laughs> ทำอะไรได้เดี๋ยวผมช่วยแล้วกัน เรียบร้อยผีช่วยผีไปแล้ว ทำให้พวกมันแยกกันสักหน่อยสองตัวมานี่แปลว่าอีกนั่นก็จะเป็นนู่น ข้าคือฆาตกรยังไงล่ะ แล้วกูก็ไม่ใช่คนฆ่ามึงหรอกไอ้คนที่กูฆ่ามันไปไหนแล้วมึงก็ใช่ที่จะไปฆ่านะ เฮ้ย โง่ มีอะไรที่กูนั่นได้วะเนี่ย รอครูดาวก่อนรอครูดาวก่อน ครูดาวมาเมื่อไหร่นะมันเจอกูนี่ อ้าวไม่มีใครมาแก้เรียบร้อยบลูก็ขาดแต่ดูเว้ย ไม่ได้ไม่ได้ผมเห็นเห็นอะไรวะ เหลืองเห็นเหลืองเห็นเหลืองกับ เหลืองกับเขียวจะปะทะกันหรือเปล่าเหลืองกับเขียวจะปะทะกันหรือเปล่า เหลือง ไม่มีใครแก้มันก็เลยนั่นไม่ได้เว้ย ไม่มีออกซิเจนยังไงวะ ไม่ด่านนี้ไม่มีออกซิเจน เคเขียวมาแก้สวย เหลืองกูอยู่นี่ เหลืองมึงต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วนะเว้ยเพื่อน เนี่ยเนี่ยไอ้เหี้ยเขียวเดินตามมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเขียวเดินตามมึงเนี่ย ไอ้เหี้ยเขียวเดินตามมึงไอ้เหี้ยเขียวเดินตามมึง จัดเลยจัดเลยไม่มีใครจัดเลย อุ้ยมันจัดไว้เหี้ยอุตส่าห์จัดว่าเด็ดนะมึงกิน เอ้าแล้วทำไมกูเห็นอยู่สองคนในแมปนี้ คนอื่นไปไหนหมดวะ เหลืองเพื่อนเหลืองหายไปไหน ปิดแผนที่กัน เอ้าเหลืองกูไปไหนเนี่ยเอ้ากูเห็นทำไมกูเห็นแค่นี้วะ นอกนั้นไปไหนกันหมดวะ บินเอาไปนอกอวกาศดูดิ <laughs> ว่าง ไอ้น้ำเงินอะไอ้น้ำเงินยัง จัดการให้น้ำเงินได้ปะ อ๋อประตูพวกนี้มันปิดได้อีกแล้ว อันนี้น่าจะยาก อันนี้ไม่ใช่ดิ อันนี้น่าจะโอเคสุดนะ เพราะว่ามันตืดอย่างเงี้ย เสา เสาเนี่ยมันฆ่ามันได้เลย อู้ ฆ่าไอ้เหี้ยเขียว ใช่ ฆ่าไอ้เหี้ยเขียว ต้องฆ่าไอ้เหี้ยเขียวแล้วแหละ ต้องฆ่าไอ้เหี้ยเขียวแล้วแหละ โอ้ อยู่คนละผนัง มีแต่คนวิ่งหนี เอามันสักทีเถอะเพื่อน โอ้ย กูขี้เกียจช่วยมึงนะ <laughs> ไอ้สัตว์ กูช่วยจะไม่รู้จะช่วยยังไงล่ะ เออ กูไอ้เหี้ยแดงมาไอ้เหี้ยแดงมา <laughs> โอ้ปิดไม่ทันอ่ะเอามันปิดได้ทันนั้น What? เอา yellow อีกแล้ว ตานี้มัน เอ้ย ใครออก สิบวิ โอ้ no และไอ้สีขาวไปพิมพ์ทำไม มึงรู้มึงตาย easy กวนตีน ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ย โอ้ ชิบหายแล้ว มันจะมีคนหนึ่งไม่ได้โหวต สีขาว สีใครวะ สีดำน่าจะหลุดไปเมื่อกี้นี้ เรด <laughs> เรียบร้อย บายบายเพื่อน เราแพ้แล้ว อ้อ ไอ้สัสเอ้ย มันมาด้วยกันอ่ะ กูรู้จักชื่อกูรู้แล้ว เยี่ยม ศูนย์ หน้าแพ้ นี่กำลังจะเนียน ไม่เนียนเลยวะเราเนี่ย ก็ทำไมกูโดนโหวตออกคนแรกเลยวะ โอ้ย ฆ่าไม่ทัน เสียดาย โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับเออโฆษณาไอ้สัส ก็ พอสมควรสมควรนะครับอย่าเล่นเยอะเกมอ่ะกูหมายถึงพวกมึงอ่ะอย่าพาเล่นเยอะ เออการบ้งการบ้านมีก็ทำบ้าง ไม่ใช่อยากจะให้คนอื่นทำแล้วก็จะลอกเอ้ยคนดี สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกราบลานะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีจ้า